สบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อย ล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดรีมก็สิพาพี่ FC ทุกคนเนาะมาเบิ่ง หลังจากเมื่อคืนนี้แบบว่าฝนตกฟ้าฮ้องลมพัดแบบแฮงๆ เลยทุกคน ฝนค่อยแต่แบบลมพัดแฮง ฟ้าฮ้องพร้อม เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แม่ หมากม่วงนี่นะมาใกล้อยู่นี่เลย พุ้นนะ หน่วยใหญ่ๆ ฮะ เดี๋ยวมีนี่ก่อน ปอ กกม่วงหักทับเบี้ยยางพอแล้วอยู่พุ้นเลย หักมาได้ใส่ว่ากกม่วงพุ้น บ่ถึงหั่น หักมาบ่นี่ โห บ่แม่นหักเหรอ มะม่วงก็หล่นอีกสิวะ หล่นมันก็หลายเนาะมึงเว้ย เดี๋ยวกำลังเอาออกแป๊บนึง ลมละแฮง ฝนละค่อย
ลมฟ้า ลมฟ้าฮ้อง ฝนตกแล้วพอจะแผ่นดินหลาย
เฮ้ย ทุกคน มะม่วงคาอยู่นี่เลย เอาไปตำกินได้ไหมเนาะ แอบนี่มันต้นมะม่วงอย่างวะ น้อยๆ สะ ม่วงแก้ว เสียบไปเนาะ ส้มบ่วะ พอตอนนี้ แต่ก็ ตอนนั้นน่ะแม่เนาะ แบบสุกๆ อยู่ทางปลายแม่ลูกปีนไปเอาซะเนาะ ม่วงแก้วอันนี้ทุกคน เงาะไหม งาพร้าวนะ โอ้โห หมากม่วงนี่ใหญ่ แม่นว่ะ ต้นพุ้นว่ะ ต้นไหน อ๋อ อยากติดมือ <gasps> ทุกคนเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ทุกคนที่เห็นแบบนั้นน่ะ สีเขียวๆ นะ เฮ้ย หมากม่วงหล่นหมดเลย หล่นหลายเถอะวะ ป๊อ หลายขนาดเลย ทุกคนเห็นแบบอันเขียวๆ มันบ่ อันนั้นมันบ่แม่นใบไม้เด้อ เป็นหมากม่วงทั้งหมดเลยของเพื่อนบ้านเนาะ ซึ่งมันของป้าน้อย ป๊อ หลายแท้วะ หมากม่วงดีพัดบ่หล่นหลายปานนี้ก็ หล่นหลายปานนี้แม่ หมากม่วงดีบ่ได้กินสุกสวะ <laughs> ปอโท ป้าแม่เต็มพื้นเลยเนาะแม่เนาะ เต็มพื้นเลยเนาะ เออ ນີ້ລະ แม่เวิร์นว่าตัวอันทางบ้านน่ะแม่นหมากม่วงงาช้างเนาะ หมากม่วงแม่เวิร์นพัดบ่หล่น แต่แบบรู้สึกว่ามีคนมาลัก นี่ แบบมันนี่ มันมีหลายจุดที่เบิ่งได้ว่าเหมือนมีคนมาขโมยเลย ว่าตอนแม่เวิร์นมาค้ำไว้นะ พวงนะ จนแบบ โห จนเต็ม นี่หมากม่วง อันนี้เขียวเสวย แม่นวะ มาละ อันนี้เขียวเสวยนั้น สามฤดูเนาะ ป้อ โอ้ย อันนี้แม่เวิร์นอยากมาคุมไว้อีก พัดของแม่เวิร์นพัดบ่ตกเนาะ แต่ก็ตกหน่อยหนึ่ง อันแถวอันทางหน้าเฮือน เอ้ย บ่แม่น แถวนี้น่ะ ตก หน่วยใหญ่ ใหญ่เติบ ต้นพร้าวอ่ะ เฮ้ย ว่าติมะพร้าวอ่ะสิหล่น <laughs> นี่ ใบไม้ก็ โอ้โห เต็มหน้าบ้านไปหมดเลย เราสวยได้กวาดแหละ ฮ่าฮ่า หมากม่วง แม่ หมากม่วงตัวนี้พัดอันหล่นแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาใหญ่หั่นน่ะ แต่ตัวนี้บ่ใหญ่เท่าหน่วยโตอยู่เทิงนั้น โอ้ พุ้นเศษไม้เศษหยังเต็มเลย นี่เก็บออกว่าซั่น ขี่รถผ่านนี่แล้วแบบ ตีนรถรั่วแน่นอน บ่รั่วก็แห้วนะคะ ทุกคน <laughs> เบิ่งใบพร้าว โห ตกมาหมดเลย โห ตอนนั้นก็ยังคา ค้างอยู่เทิงหั่น ดี มะพร้าวคือบ่ตกมาให้กินเด้วะ <laughs> มันจะสูงโพด นี่ เบาๆ ชู กลางทาง เดี๋ยวน้องดีมจะพาไปเบิ่งฟากพุ้นเบิ่งว่ามีหยังแบบหักบ่หรือว่าหยังเนาะ อันนี้ก็ซึ่งแม่นพอแล้วก็เปียยางไว้ในหั่น โอ้ย เกือบล้ม ในนี้ก็น่าจะบ่มีหยังที่หล่น แต่ง่าพร้าวตัวนั้นแบบ โอ้ อันนี้แม่เวิร์นเลี้ยงปลาดุก แต่ปลาหายไปสมมุติว่า นี่ โห แถวนี้ก็แบบ ง่า หมากพร้าว ง่ากล้วย สะเต็มเลย แม่ อันนี้มัน ห้องน้ำเก่า ที่บ่ได้ใช้แล้ว <laughs> โอ้หมากม่วง แม่ลูกย่างมาติดทางแมงมุม <laughs> ฮะ เอาพ่อสิมาดิบ่ ล่ะ โอเค แม่เวิร์นบอกให้น้องดิบไปเอาอัน ต้นกล้วยน้ำพอแล้ว เอ้ยบ่เป็นต้นกล้วยมักปีน้ำพอแล้ว แม่เวิร์นสิเฮ็ดหยังกินวะเดี๋ยวไปเอามาแล้วค่อยมาถามแม่เวิร์นเนาะว่าแม่เวิร์นสิเฮ็ดหยังกินเพราะว่าเมื่อกี้น้องดิบว่าอ้าวพอแล้วยังสิมาอยู่ที่บอกแม่เวิร์นว่าอ๋อพอแล้วสิฟันต้นกล้วยน้องดิบก็เลยว่าโอเคย่างไปเอาก็ได้ เนาะ เสียงหัวก็ <laughs> พุ่น เช้านี้ เดี๋ยวตอนสวยตอนอย่างแบบให้ใบไม้มันแบบ อหย่างก็ พอเปียกอันนึงแล้วค่อยสิกวาด เดี๋ยวสิเดินไปเอาปีน้ำพอแล้ว นี่ขณะนี้พอแล้วก็ ฟันกุ๊กก้อยให้งัวกิน พ่ออันนี้วะแม่ว่าเอามาเอาให้แม่นะปีนี้เนาะ นี่มักปี มี สี่หน่วย เห็นบอกเอามาละสี่หน่วย เดี๋ยวเราจะแบกไปหาแม่เบิร์น โอ้เบาๆนี่ได้มาละ โอเคเดี๋ยวก็สีย่างกลับเฮือน เฮือนก็บ่ได้ไกล แถวนี้ซื่อๆเดี๋ยวสิเอาไปหาแม่เวิร์นแล้วก็ถามแม่เวิร์นเลยเนาะว่าแม่เวิร์นสิเฮ็ดอิหยังกิน โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาใน บริเวณเฮือนละแต่ยังบ่ฮอดเฮือนเทื่อ <sighs> เดี๋ยวจะย่างไปหาแม่เวิร์น แล้วเอามาปิดไปให้แล้วก็สิถามว่าเฮ็ดหยังกิน <laughs> ทั้งเศษไม้ ใบไม้สะสายไปเบิดเลย <sighs> ไปสวยกวดกลางบ้าน นะ น้องปีไม่ใช่ยังกิน
เฮ็ดเอาลาม
อ๋อ แม่เวอร์เฮ็ดออลาบ อ่ะ ส่งต่อ
สี่หน่วยพุ้นน่ะ
แม่น สี่หน่วย อ่ะ ฮู้ได้จังได๋ ยังบ่ได้ปื้นถุงยางซ้ำ
เอ้า เดี๋ยวเบิ่งกะฮู้
<laughs> ถืก
นี่สี่หน่วยนะ ไม่เดียวดอก เขาไปเอาเพิ่น
โอเค <laughs> โห หน้าน้องดรีมบวมขนาด โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากพายุเมื่อคืน ฝนตกหน่อยนึง ฟ้าลม ฟ้าฮ้อง ใบไม้ก็แจกกระจายทั้งกิ่งไม้ทั้งหยังเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องดรีมฝากพี่ๆ FC ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดรีมน้องด้าด้วยนะคะ จะมีฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าในคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ